อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็ยังขายอยู่เช่นเดิมครับผม ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ เบนซ์นะครับผมไม่ใช่โตโยต้านะ <laughs> เพราะว่าขาย เก้าหมื่น แต่คนงงนึกว่าเป็นโตโยต้านะเบนซ์นะครับผม ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ สามร้อย อี เครื่องเดิมติดแก๊สแบบมิกเซอร์นะครับผมเพิ่ง overhaul เครื่องไป ยางเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างด้านหน้าเก็บใหม่ <coughs> เหลือตั้งศูนย์ไม่ตั้งเพราะรถไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าใครซื้อก็เดี๋ยวไปตั้งพร้อมกับผมได้เลยวันจะเอารถไปนะครับผม ก็ตามนั้นครับทุกท่าน เก้าหมื่น บาท ถ้าไม่ต่อราคาก็ต่อภาษีให้ฟรี รวมไปแล้วสองปีต่อภาษีให้ ถ้าราคานี้นะทุกท่าน มันจอดอย่างเดียวอะ ก่อนจะจอดเนี่ย ผมวิ่งไปภูเก็ตใช่ไหม วิ่งไปกลับมาแล้วกลับมาก็ทำเครื่อง overhaul เครื่องใหม่หมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็จอดแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้นะผม รถคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่อง เค เจ็ด เป็นเครื่อง วันนี้พ่อมาด้วยนะครับผม เป็นเครื่องระบบเก่าก็จริงแต่ว่า มันใช้ดีแล้วมันทนมากนะครับผม เครื่องนี้แล้วติดแก๊สเนี่ยยิ่งประหยัดคือยุคนี้จะหารถน้ำมันใช้น้ำมันล้วนจะอนุรักษ์ไว้ก็ถ้ารวยก็ทำได้ <laughs> ถ้าไม่รวยก็อยากใช้รถดีๆติดแก๊สดีกว่า เพราะจะให้ใช้รถไฟฟ้าช่วงลงช่วงล่างมันเทียบกับพวกเบนซ์ไม่ได้อยู่แล้วผม การเก็บทรงเก็บเสียง แล้วดูภายในคันนี้ทุกท่าน อ่า บอกหมดเพราะผมเป็น คนขายเอง รถคันนี้ก็ ชื่อตรงเล่มหมดทุกอย่าง เอกสารมีพร้อมโอนหมด จะไปโอนด้วยกันก็ได้ เอาที่สบายใจได้หมดทุกอย่าง เพราะมันถูกต้องหมด อ่า ก็ เอ่อ ปัญหาปัญหาอะไรต่างๆที่เคย เล่าไว้นะผม ก็ยังเหมือนเดิม กระจงกระจกฝั่งคนขับกับฝั่งตรงนี้นะครับผมที่ใช้ไม่ได้ ที่เหลือใช้ได้ แต่ก่อนหน้านี้มันเคาะแล้วมันก็ใช้ได้ แสดงว่าน่าจะเป็นที่แปลงถ่านผมคิดว่า ก็ถ้าไปร้านที่มันซ่อมอ่ะ ซ่อมไม่แพงหรอก แต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็ ก็แพงนะเรื่องปกตินะทุกท่าน ซ่อมไม่แพงอยู่นะผม นี่ครับ เติมแก๊สตรงนี้ครับทุกท่าน นี่ เรียน แล้วคราวนี้มีเบาะนวดให้ด้วยครับผม เก้าหมื่น บาท แค่บอดี้ผมว่ามันก็คุ้มแล้วแหละ เพราะว่า ไม่มีชนหนักนะครับผม ผมอยู่รถคันนี้จอดอยู่รังสิตนะครับผม ทะเบียนอ่างทอง เพราะผมไปโอนที่อ่างทองมา เพราะว่าอยากได้ทะเบียนเดิมนะครับผม อยากได้เลข เลขที่มันไม่มีเลขข้างหน้าครับผม เลขเก่า นะครับผม ติดแก๊สแบบ <coughs> ถังโดนัทนะครับผม สวยงาม ไม่ ไม่แบบว่ามาติดเถื่อนๆนะครับ แล้วดูทุกท่าน ถังโดนัทปี ดูไปพร้อมกันเลย ปีสิบสี่ ก็บวกไปอีกสิบปี ก็เป็นหมดอายุ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ก็ยังไม่หมดอายุยังต่อได้ ถึงจะหมดอายุแก๊ส แอล พี จี สามารถ เอ่อ ต่อเพิ่มอายุได้นะครับผม อ่า ให้วิศวกรตรวจประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าใครไปทำ สองพัน บาท คือโดนช่างแม่งหลอกนะครับผม อ่ะ มีลำโพงลำโพงให้ครบเซตอุปกรณ์ตั้งด่าน นี่ รับประกันทุกท่านไปซื้อกระบะคันละเก้าแสนมาจอดคนยังไม่มองเท่าคันนี้ผมรับประกัน นะครับ อ่ะ ภายในนี่โอ้โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่อยากพูดร้อยเดี๋ยวคน คนหาว่าเวอร์นะผมเก้าสิบเก้าแล้วกัน อ่ะ นี่ ที่เนี่ยเอาลงมาอย่างแน่นเลยครับเนี่ย แล้วเป็นเบาะหนังเดิมหนังเดิมของเบนซ์ดีที่สุดครับดีกว่า เบาะที่ทำเบาะที่ทำหนังมันจะสู้ของเดิมไม่ได้อะ การเปิดฝากระโปรงต้องเปิดฝั่งนี้นะครับผม ถ้าถ้ามาคนเดียวคือต้องเอื้อมมาไม่ก็ให้คนนั่งเปิดให้นะครับผม อ่ะผมให้ดูว่า เนี่ยครับผมเบาะไฟฟ้านี่ อ้าว ปกติเนี่ยรุ่นนี้จะมีรีเลย์ถ้าเปิดประตูเบาะไฟฟ้าจะสามารถควบคุมได้แต่อันนี้ควบคุมไม่ได้ ต้องดูว่าหลังจากโอเวอร์ฮอลช่างไปไปยุ่งอะไร กับมันหรือเปล่าทำให้มัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบิด on อ่ะมันใช้ได้แน่นอนครับ นี่ เห็นไหมครับทุกท่านปรับได้จริงครับ นี่ อ่ะปรับได้จริง แต่ที่จริงอะไม่ต้องบิด on นะสำหรับรถรุ่นนี้บอกไว้ก่อน แสดงว่าถ้าไม่ช่างถ้าช่างไม่ไปโดนสายอะไรมันมั่วก็อาจจะ รีเลย์ ไอตัวเนี้ยขาดหรืออะไร หรือฟิวส์มันขาดประมาณนี้ครับผม อ่ะอันนี้คือสภาพ ห้องเครื่องนะผมอันนี้ก็ ไปเปลี่ยนใหม่กันเอานะครับผม เนี่ยอย่างที่บอกว่าเครื่องเพิ่งโอเวอร์ฮอลมาใหม่ เนียนกริบนะผมเนียนกริบเนี่ยทำฝาทำอะไรใหม่ เปลี่ยนไอ้ตรงหัว ไอ้เนี่ยอะไรวะจานจ่ายนะครับผมสายหัวเทียน สายทุกเซียน <laughs> สายหัวเทียนนี่เปลี่ยนใหม่ทุกอันนะครับผมไม่ไม่ได้เปลี่ยนอันสองอันนะ อ่าแก๊สแบบมิกเซอร์นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผมต่อตรงนี้เลย นะครับผมเบรกดีมากรถเบนซ์เนี่ยเป็นรถที่ผมขับมาหลายยี่ห้อนะเบนซ์เนี่ยเป็นรถที่เบรกดีสุดๆนะครับผมท่อยางนี่เปลี่ยนใหม่ นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่โอเวอร์ฮอลเครื่องแล้วเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนท่อยางเปลี่ยนเยอะครับ เดี๋ยวนี้ต้องเอามันขึ้นมาเดี๋ยวมันไป ต้องปิดแรงๆนิดนึงครับ มันมือเดียวครับไม่ถนัดอ่ะก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน ปิดประตูครับ นี่เสียงปิดอย่างแน่นนะครับผม <coughs> อย่างที่ผมบอกทุกท่าน ไม่ต้องตกใจนะ เก้าหมื่น ไม่ใช่โตโยต้าเบนซ์นะครับ ถามว่าทำไมขายถูกก็ ยุคนี้ ราคามันก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน แต่ถ้าเก็บอีกสักหน่อยผมคิดว่าน่าจะมี มีทางไปเยอะนะครับผมคิดว่านะเพราะว่า ทรงมันยังไม่เก่าเหมือนพวกหนึ่งสองสาม เหมือนหนึ่งเก้าศูนย์ อี แล้วก็ ช่วงล่างอะดีกว่า ดีกว่าเยอะ อืมนะครับผม เทียบรถญี่ปุ่นยิ่งไม่ต้องพูดเลยครับผมอ่ะ ก็มีเท่านี้ครับทุกท่าน เบนซ์ สามร้อย อี คันนี้ <coughs> พร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีมาก ผมขับเองไป เอ่อภูเก็ตก็ เหยียบร้อยห้าแช่ไปพัทยามอเตอร์เวย์ก็ร้อยห้านะผมใบสั่งมาที่บ้านเยอะนะผม ก็อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่ามันใช้งานได้จริงนะทุกท่าน ก็มีประมาณนี้ครับท่านใครสนใจก็ติดต่อ โทรมาได้เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้นะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ